โอเคครับผมสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงแฟนเกมแฟนละครแฟนภาพยนตร์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับกันในเกม Story of Season Friends of Mineral Town ใน part ที่ 7 กันแล้วนะครับผม หลังจาก part ที่แล้วเราได้ม้ามาเลี้ยงตัวหนึ่งไอ้จ๊ะสวัสดีบูมสวัสดีครับ คือพรุ่งนี้นะเรามีงานเทศกาลทำอาหารกันนะจัดเวลา 11 โมงที่ลานของเมืองนะอย่าลืมมาร่วมงานด้วยล่ะเธอเนี่ยสามารถเอาวัตถุดิบไปที่งานได้นะในวันพรุ่งนี้ฉันหวังว่าจะเห็นเธอที่นั่นนะ แน่นอนครับผมต้องไปแน่นอนผมไม่เคยพลาดวันงานแม้แต่วันเดียว ก่อนอื่นเลยอันนี้คือไอ้ที่เรามาปลูกไว้ใช่ไหม ยอดไปเลย โตแล้วว้าว ขายสิคะรออะไร ขายหมด ขายหญ้าด้วยเดี๋ยวเรารดน้ำก่อน เราซื้อมาแค่2แปลงนี่หว่าเอ้า ออกมาได้จังใดนี่ ออกมาได้จังใด รดน้ำก่อนครับชุดของผมนี่มันก็ น่ารัก <laughs> ใช้ได้เลยนะ ภาษาคงจะชอบน่าดู เอ้าแปลงอยู่ไหนวะ แปลงฉันอยู่ไหนอ๋อแปลงอยู่นี่ ไม่เอาเราจะเอาแปลงมา โอเค มันไปไหนแล้ววะ <laughs> ผมไม่ได้จังไหนเฮ้ยอย่าหนี กลับมาเดี๋ยวนี้ ขัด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  ฟังง่ายๆตัวไวๆนะตัวมันนิดเดียวเองอะหัวเราใหญ่จังวะ <laughs> ขัดหน่อยขัดหน่อย นี่แบบวิ่ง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 เลยทีเดียว เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ย ผมจะ อัปเกรดบัวรดน้ำด้วยนะ จะช่วยทำให้เราประหยัดพลังงานมากขึ้น ว่าใช่ไหมแม่ไก่ เจอแล้วแค่ ใช่ไหมลูกไก่ <laughs> อันนี้เรามีไก่3ตัวแล้วอันนั้นฟักก็จะเป็น4ตัว บบบบบ บบ เออว่ะถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยตรงไอ้ บ่อน้ำพุร้อนน่ะ เราสามารถเอาไข่ไปโยนได้นี่ใช่ปะ เราจะได้ไข่ต้ม นี่ไหมเนี่ย บล็อก อันนี้คือต้มแล้วเหรอ โยนอีกได้ป่ะไข่ต้ม คนครับผมมีไข่ต้มเจมี่ผมมีไข่ต้มสนใจไข่ต้มไหม สวัสดีครับผมเอาดอกไม้มาให้คุณนะครับโอ้ให้ฉันเหรอขอขอบคุณมากๆเลยนะวันนี้เธอแต่งตัวอะไรเนี่ยอ๋อผมเป็นกวางน้อยยังไงล่ะน่ารักปะล่ะน่ารักแค่ <laughs> ไปกันเถอะครับ ซื้อเมล็ดพืชดีกว่านะ พอเราซื้อเมล็ดพืชแล้วเราก็จะกลับไปปลูกแต่จะต้องรดน้ำต้นไม้อีกเราต้องใช้พลังงานเยอะๆเอ้า เธอมานี่ได้จังได โอ้โหคุณนี่เดินมาไวซะเหลือเกิน เดินมาไวจะน่ากลัวจะกลับมาตอนไหน ผมขอซื้อเมล็ดพันธุ์หน่อย เอาอันที่มันโตง่ายๆนั่นนะโอเคซื้อมาเลย คุณครับ ผมไปปลูกก่อนนะ โอเคเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเรา แปลงเก็บก่อนเอานี้ออกมาโอเค บับเอ้ยอันนี้เราไม่ลดเหรอ ใช่สิเอ้ยไม่นะ เอ้ยเปลือง น้ำตาจะไหล สวัสดีครับแซค ว่าไงฉันมาเก็บเสบียงแล้วนะใส่อะไรลงไปบ้างล่ะผมไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยครับผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยมันไม่ค่อยงอกงามสักเท่าไหร่ อย่างนั้นเหรองั้นก็ตั้งใจหน่อยนะ ได้เลยครับ ขอบคุณนะที่ให้กำลังใจผมนะ โอเค น่าจะเสร็จแล้วแหละ เรานอนเลยครับผมตอนนี้6 โมง บ๊ายบายแซก เราใส่ของลงไปด้วยที่เราเก็บมา โอเค ตอนนี้เรามีไม้ เท่าไหร่แล้ว28 อันโอ้โหคุณพระ ไกล มันช่างไกลความฝัน โอเคครับผมราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ สวัสดีตอนเช้าดูปฏิทินได้หน่อยสิอ๋อมีแต่งานเอ้ยมันมี30 วันเลยหรือ เรานึกว่าแต่28สวัสดีครับ สวัสดีรังผึ้ง รังผึ้งนี้ออกทุกวันเลยเว้ยดีจัง รดน้ำมีเรื่องเลยเนี่ย สวัสดีเมย์ <laughs> แต่ฉันเอาแปรงออกมาก่อนนะเมย์ฉันขอขัดหน่อยนะ รู้สึกดีป่ะ ทางเธอจะชอบนะ รดน้ำอีกแล้วครับ กอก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  โอเคสวัสดี ขัดตูดฉันขัดตูดให้นะ ตูดเธอจะได้สะอาดสะอาด ตูดเงาเชีย <laughs> โอเคเหลือแต่ไก่แล้วครับตอนนี้ พอไก่เสร็จปุ๊บโอ้โหแม่งเที่ยงแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปร่วมงานเลยคุณพระ แป๊บนึงเด้อ อ้าวขัดเพื่อ ขัดอากาศขัดไข่อ๋อขัดไข่ <laughs> ผมขัดไข่ครับเมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้แย่เลยอ่ะหมดแล้วเหรอ หมดแล้วครับเหลืออันเดียวเอง ให้ตายเถอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปซื้อ ไปงานดีกว่าเที่ยงแล้วโอ้โหไปสายมาก ผมมาแล้วครับทุกคน รอผมก่อน มาแล้วครับผมมาแล้ว อ่าฮะ ยอดไปเลยนะอันนี้น่าจะเป็นวันงานเทศกาลทำอาหารผมมีไข่ต้มมา <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะบูมได้ทำอาหารมาประกวดไหมล่ะ ทำครับผมทำอาหารสุดพิเศษมาเพื่อเข้ากับการประกวดครั้งนี้เลยแหละครับ อย่างนั้นเหรอฉันดีใจมากๆเลยนะที่เราจะได้แข่งกันนะแล้วเธอทำอะไรมาอย่างนั้นเหรอผมทำไข่ต้มมาครับไข่ต้มออนเซ็นซะด้วยโอ้โหมันคงจะอร่อยน่าดูเลยนะ แน่นอนมันคงจะอร่อยน่าดูไข่ของผมนี่มันคือสุดยอด <laughs> เริ่มงานกันเลยไหมครับ ใช่สิผมเอามา อ้าวไม่ได้เหรอ <laughs> ผมเอาไข่ต้มเข้าประกวดไม่ได้อย่างนั้นเลย น่าเสียดายจังเลย ไม่มี พร้อมหรือยังพร้อมแล้วสิ เอาล่ะต่อไปก็เป็นช่วงของการชิมแล้วนะพอฉันเรียกชื่อใครแล้วก็ให้เดินออกมาข้างหน้าละกันคนแรกเลยดัดลี่ ออกมาข้างหน้าเร็ว มาเลยครับ งอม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  ยำหมี มันช่างเป็นน้ำผลไม้ที่สุดพิเศษมากเลยฉันชอบมากๆเลยนะอันนี้ เย้ คนต่อไปนะเลน หยับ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  ยำหมี โอ้โหอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยมันเป็นนมที่อร่อยมากๆเลยที่ฉันเคยกินมาเยี่ยมมากๆเลยนะ เย้ คนต่อไปลิเลีย หยำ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 ยำมี มันช่างสดใหม่มันเป็นน้ำผลไม้รวมที่สุดยอดไปเลยอะนะ เย้ คนต่อไปแม่นะ ยิ่งใหญ่ที่ผาย หยำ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 ยำมีโอ้โหมันเป็นน้ำผลไม้ที่สุดยอดมากๆเลยกินเข้าไปเนี่ยรู้สึกแบบได้พลังงานของวิตามินซีมากๆเลยอะนะ เย้ คนต่อไปคาเลน หยับหยับหยับ หยับหยับหยับ เอ้ว ฉันว่ารสชาติมันแปลกๆนะมันเป็นน้ำอะไรกันเนี่ย ฉันว่ามันไม่ค่อยอร่อยเลยอ่ะมันไม่ work เลยนะมันไม่ work โอ้ เอาละนะทุกคนหลังจากคณะกรรมการได้ชิมอาหารของทุกคนแล้วเราจะประกาศผู้ชนะกันเลยนะครับผมนักต่อไปนี้ขอให้ทุกคนจงตั้งใจฟังให้ดีผู้ชนะได้แก่ ดัตลี เย็ดโดหน้าเปลี่ยนขึ้นมาทันทีเชีย ฉันต้องขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะน้ำของคุณเนี่ยมันช่างอร่อยล้นซะเหลือเกินนะหวังว่าในปีหน้าเนี่ยมันจะอร่อยขึ้นมากกว่านี้อีกนะ เย้ โอเคได้เวลาที่ไก่ฟักแล้ว สวัสดีจ้าฉันจะตั้งชื่อเธอว่าซีที่แปลว่าทะเล เธอจะต้องตัวใหญ่ดังทะเลมหาสมุทรแน่นอน ตอนที่วันที่23แล้ว เก็บของขายตามปกตินะครับผมน่าเสียดายจังเราเอาไข่ต้มขายไปไข่ต้มไปประกวดไม่ได้ ไม่งั้นเนี่ยเราคงได้ที่หนึ่งไปแล้ว เจ็บใจซะเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเราเจอกันนะ เฮ้ยเมย์ออกมาข้างนอกอีกแล้วอ่ะ ทำไมเธอดื้ออย่างนี้นะ เอาขัดหน่อย เฮ้เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ด้วย เราต้องหาเวลาสักวันหนึ่งไปลงเหมืองนะครับผมหาแร่ไปตี อัปเกรดบัว โอเคเสร็จสิ้นต่อไปเราไปให้อาหาร แกะน้อยของเราก่อนสวัสดีน้องแกะ มันจะตัดขนเธอได้ยังอ่ะ น่าจะตัดได้แล้วแต่ไม่มีตังค์ซื้อกรรไกร เมื่อวานนี้เราขัดตูดเธอแล้ววันนี้เราจะขัดหัวให้เธออย่าหันหัวหนี เราขัดหัวให้เธอแล้วนะ หัวสะอาด เป็นเอี่ยมอ่องเป็นยองใหญ่ <laughs> แต่วันนี้เราต้องไปซื้ออาหารไก่เพราะว่าอาหารไก่เราหมดแล้ว เรามีตังค์อยู่ 3,244 บาท ไม่ได้ต้องการคุยกับเธอฉันจะเก็บไข่ ขายด้วยโอเค ไปครับผมน่าจะทันเวลาพอดีเพราะเปิด 5 โมง ระหว่างที่เราวิ่งไปเนี่ย เราอาจจะผ่าน ร้านตีเหล็ก เราก็แวะ สวัสดีครับ ผมขอดูหน่อยว่าเวลาผมจะอัปเกรดอุปกรณ์เนี่ย ผมต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ เจโจคุณพระ <laughs> มึงจะใหญ่ไปไหนนี่ช่อง ว่าอันนี้ก็น่าจะโอเคละ3 วันเดี๋ยวผมไปหา แร่ทองกับเงินอีก 3,000 โอเค ถ่ายรูปทำไมล่ะโอเคไป ผมกลับมานะเฮ้ยเราลืมดูอ๋อไม่ต้องดูละ ผมขอเข้าไปซื้ออาหารไก่หน่อย อาหารไก่ผมหมดนะครับ จัดไปเลย ซื้อมาเลยครับผม4 ตัวเรามี4 ตัวถูกป่ะ4 ตัวเดือนหนึ่งก็ต้อง จนเลยเนี่ย มาก่อน90 โอเค โอ้โหเต็มตัวไปหมดเลย <laughs> กลับก่อนครับ กลับไปให้อาหารไก่ก่อน งั้นวันนี้เดี๋ยวเราลงเหมืองไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมแล้วเราลงเหมืองสักหน่อยแล้วกัน เราไปนอนแช่น้ำพุร้อนพลังงานก็น่าจะเต็ม ก่อนที่เราจะไปลงเหมืองเราต้องไปเอาอุปกรณ์ก่อนจวบ เอามาแทนขวานแล้วกัน ใกล้ได้เวลาลงเหมืองแล้วขอเติม stamina แป๊บ โอเคพลังงานเต็มเปี่ยมเฮ้ยเด็กน้อย ว่าไงพี่ชายพี่เนี่ยวันๆเนี่ยอยู่แต่ในฟาร์มหรือเปล่าหรือใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะพี่ก็ออกไปเรื่อยแหล้วนะพี่มีอยากทำอะไรพี่ก็ไปทำมาแล้วโอเคหนูชื่อเมนนะยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะเด็กน้อย แต่ฉันต้องไปลงเหมืองก่อนอ่ะฉันไม่มีเวลามาสนทนากับเธอหรอกนะ ผมว่า ไอ้แร่ทองเนี่ย ต้องอยู่ข้างล่างแน่ๆเลย เราจะต้องลงไปแบบลึกๆลึกๆลึกๆนี่ไงแร่ตัง ผมเจอแร่ตังแล้วครับ อุ้ยอู้รวย บันได อยู่ไหนวะ โหกว่าจะเจอ เหนื่อยแล้ว โอ้โห กว้างแถวเรา เฮ้ยจะหมดแรงแล้วอะ อยากเจอแร่ทองแล้วว่า มันต้องชั้นไหนเนี่ยชั้น5ป่ะ ทองแดง ว่าต้องลงไปอีกแน่เลยอะ กว่าจะเป็นลมได้เลยอะเนี่ย ใกล้แล้วครับ ใกล้เป็นลมแล้ว ชั้นหนึ่งนี่แหละชั้นนี้แหละ ผมมีโอกาสตีกี่ทีเนี่ย อะไรอะ หินธรรมดาหรือเปล่า ขอทองหน่อย ฉันอยากได้ทอง ขอทองให้ฉันเถอะ ไม่ ทอง กูไกลแล้วกูไกลแล้ว ไอ้ไม่ตื่นบูม <laughs> พอเลย พอเลยไม่เจอเว้ย เฮ้ย แย่จังเลย เราต้องเตรียมการมาให้ดีๆว่ะเราต้องหาของกินมาด้วยนะ แต่เราได้แลกเงินมา ก็น่าจะเอาไปอัปเกรดได้ก่อนนะในระดับหนึ่งมันก็สามช่องปะ เนี่ย แล้วก็ชาร์จแป๊บแป๊บแป๊บปะ หรือสองวะ หรือแบบแฟบนี่แล้วก็แฟบน้อยตรงนี้ อะไรของกูเนี่ยแฟบแฟบ <laughs> โอเคไม่เป็นไรวันนี้เราก็หมดไปอีก1วัน เราจะมีเวลาหาทองอีก ตั้ง7วันเนี่ยเราไม่ต้องรีบนะครับผมใจเย็นๆไว้โอเค ก็นอนนะสิรออะไร772 บาท โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเราได้ผ่านวันงานเทศกาลมาอีก1วันแล้วนะครับผมซึ่งเราเอาไข่ต้มเนี่ย ไปร่วมงานแต่เขาไม่ให้เราร่วม เราน่าจะต้องทำเป็นน้ำผลไม้อะไรไปนะครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า